วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 73 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ กล้าแต่ไม่อวดดี คือการรักษามโนธรรมไว้อย่างเคร่งครัด และไม่มีวันทำชั่ว กล้าแต่ไม่อวดดีย่อมมีชีวี กล้าแต่ไม่อวดดีย่อมมีชีวี หมายความว่า ผู้ที่มีคุณธรรมหนาแน่น รู้วิถีธรรมชาติอย่างชัดเจน ภายในมีการรักษามโนธรรมที่กล้าหาญสูงสุดไว้อย่างเคร่งครัด ขณะที่ภายนอกแสดงออกถึงความเมตตา อ่อนโยน ถ่อมตน และยอมถอยให้ คือเคารพยำเกรงผู้คน ทำงานอย่างรอบคอบระมัดระวัง ไม่เคยชิงนำหน้า และแย่งผลประโยชน์กับผู้อื่น เพราะความกล้าของเขามีไว้เพื่อเทิดเต๋าทูลคุณธรรมอยู่ตลอดเวลา ไม่กล้าใช้เพื่อกระทำการสวนทางกับเต๋า เมื่อเขามีคลื่นความถี่เดียวกับวิถีธรรมชาติ ฟ้าดินจึงมาปกป้องเขา สรรพชีวิตล้วนมาโอบพิทักษ์เขา ดังนั้นไม่ว่าเวลาใด เขาจึงมีทางรอดอยู่เสมอ คำว่ารอดที่ว่านี้หมายถึงชีวิตมีหลักประกัน ไม่นำพาความทุกข์ทรมานและภัยพิบัติมา กล้าและอวดดี และกล้าแต่ไม่อวดดี ที่ท่านเหล่าจืออธิบาย มิได้หมายถึงปัญหาความกล้าหาญหรืออ่อนแอ เพราะเงื่อนไขก่อนหน้าของทั้งสองสิ่งนี้ ล้วนมีกำลังที่แท้จริงของความกล้า แต่เนื่องจากมีเจตนาและหลักการต่างกัน ดังนั้นพฤติกรรมที่แสดงออกและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงไม่เหมือนกัน กล้าและอวดดี อย่างมากก็สามารถเอาชนะผู้คนได้ นับว่ามีกำลัง ส่วนกล้าแต่ไม่อวดดี คือการเอาชนะความทะยานอยากของตน และรักษาเต่าที่ถูกต้องในดวงจิตไว้ การเลือกสรรแต่ละครั้งของเขาต้องพิจารณาก่อนว่า ได้ฝ่าฝืนเต่าธรรมชาติ มีผลเสียกับส่วนทั้งหมด และเป็นอันตรายต่อมวลชีวิตหรือไม่ เขาไม่เคยคล้อยไปตามกระแสอย่างไร้จุดยืน เมื่อคนส่วนมากมองข้ามเต๋า เขาจะปกป้องเต๋า ดังสมบัติล้ำค่าอยู่เสมอ เต๋ามิใช่แนวคิดที่ว่างเปล่า แต่เป็นการดำรงอยู่ที่เข้มแข็งที่สุดในจักรวาล ขณะเดียวกัน ผู้ที่มีเต๋าก็มีพลังที่เข้มแข็งที่สุดนี้เช่นกัน ดังนั้นผู้ที่กล้าแต่ไม่อวดดี จึงเข้มแข็งอย่างแท้จริง ผู้ที่กล้าและอวดดี มักชอบชิงความได้เปรียบและเอาชนะ กระหายต่อความสำเร็จและผลประโยชน์เฉพาะหน้า ส่วนผู้ที่กล้าแต่ไม่อวดดี จะเปลี่ยนความแข็งเป็นความนุ่มนวล เปลี่ยนความเข้มแข็งเป็นความอ่อนโยน เช่นนี้จึงดูคล้ายโง่เขลาและเสียเปรียบมาก แต่วิถีธรรมชาติเคลื่อนที่เช่นนี้เอง ความนุ่มนวลคือจุดเด่นของเต๋า และความอ่อนโยนเป็นการแสดงออกของคุณธรรม ความนุ่มนวลมิใช่ไม่มีกำลัง แต่คือจิตภายในที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ และมีเป้าหมายชัดเจน ดังนั้นจึงมีความต้านทานต่อความกดดันสูง และมีจิตให้อภัยได้มาก นอกจากนี้ ความอ่อนโยนยังมิใช่ความต่ำต้อย แต่เมื่อมีผลประโยชน์จะไม่แก่งแย่ง มีชื่อเสียงไม่โอ้อวด มีผลงานไม่แย่งชิง ถ่อมตนและชาญฉลาดอยู่เสมอ เมื่อประสบอุปสรรคจะสันทัดการอ้อมหลบ ประสบความเข้มแข็งสันทัดการแปรเปลี่ยน เหตุใดกล้าแต่ไม่อวดดีจึงมีชีวีได้ เพราะความกล้าของเขาอยู่ที่ความเคารพยำเกรงวิถีธรรมชาติ กฎหมายและชีวิต คำว่าไม่อวดดีที่ว่านี้ดูคล้ายอ่อนแอ แต่แก่นภายในของความอ่อนนั้นคือความเข้มแข็ง หากไม่มีความเข้มแข็งแฝงเร้นอยู่ภายใน ความอ่อนจึงกลายเป็นความขี้ขลาด ในความเป็นจริง ความหมายแฝงที่แท้จริงของไม่อวดดี คือการรักษามโนธรรมไว้อย่างเคร่งครัด และไม่มีวันทำชั่ว ดังนั้น พลังทางจิตใจของผู้ที่กล้าแต่ไม่อวดดี สามารถกล่อมเกลารอบข้างให้กลมกลืน ฟื้นคืนความดีงาม และถ่ายทอดแสงสว่างได้ ผู้ที่มีความกล้าประเภทนี้ จึงเป็นผู้เข้มแข็งที่แท้จริง ผู้ที่มีพลังเช่นนี้ จิตสามารถผันเปลี่ยนสภาพได้ และปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ความอ่อนโยนของเขา ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด ก็นำพาพลังชีวิตไปถึงที่นั่นด้วย เมื่อตัวเขาเองเป็นพลังชีวิต จึงมีทางรอดให้เดินอยู่เสมอ ในชีวิตความเป็นอยู่ สิ่งที่พึงทำจงทำอย่างกล้าหาญ สิ่งที่ไม่พึงทำให้กล้าพูดว่าไม่ ความกล้าหาญมาจากจิตภายในที่ยืนหยัดรักษาความดีงาม และความเป็นธรรมอย่างเด็ดเดี่ยว สำหรับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน้าตาภายนอกและจิตใจภายใน หากผู้อื่นถามว่าเธอกล้าหรือไม่ ให้ตอบเขาอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันไม่กล้า ผู้อื่นจะพูดอย่างไรเป็นเรื่องของเขา ขอเพียงเรารักษามโนธรรมไว้อย่างเคร่งครัด และไม่มีวันทำชั่วได้ จึงรักษาเต๋าไว้ได้ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตคนเราไม่เข้าสู่แดนมรณะ อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติ คือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือ จิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เผยแพร่วันที่ 2198